ช่างมัน
ทีมช่างมันเว้ย
ไม่ต้องแข่งก็รู้แล้วมั้งว่าใครชนะน้อง
คือทีมนู้นเขาไม่ได้ใช้สติปัญญา
โอ้
ดูจากสรีระการใบแต่ละคน
แน่นอนแล้วกิน
ไหนไหนลองลองสาธิตคำว่าผีเสื้อสิพี่ต้อมจัดไป
ผีเสื้อ
โอ้โห
โอ้โห
เริ่มเลยค่ะ อ้าวโอเคโอเคโอเค
สบายมากสบายมาก
ผมก็เลย
ทำไม
สวัสดีค่ะ โอ้ยลมเยอะนะคะ เม่งเปิดเลยนะคะทุกคนค่ะ วันนี้เป็นวันที่สองนะคะณเกาะล้านค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่รีสอร์ทค่ะ เสร็จแล้วเนี่ย ตอนนี้เราจะไปทานข้าวเช้านะคะ ก็แบบรองท้องไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปกันที่หาดตาแหวนค่ะ ทุกคนค่ะ เพื่อที่จะไปนั่งกินอะไรอร่อยๆก่อนกลับนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวพาทุกคนไปชมบรรยากาศที่เกาะอีกทีหนึ่งไม่ใช่ที่เกาะที่หาดค่ะทุกคนค่ะนี่ก็เกาะแล้วนะคะ เกาะล้านนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนไปนะคะ จ้าเอ๋ทุกคน
ฝรั่งปีนต้นไม้ต่อยกัน
ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งพักทานอาหารทะเลกันนะคะ กับพี่ๆเพื่อนๆของเราทุกคนนะคะ มาหมดเลยนะคะป่าโจ ป่าโจยังไม่กินข้าวเฮียนุหันหลังนะคะเฮียนุหันมาโบกมือใส่กล้องหน่อย ทำไมต้องแบบ <laughs> slow motion มากเลย ทางนู้นนะคะแล้วก็พี่ไอซ์
อ่อนโม่ไง
พี่นาพี่นา มีคนอยากรู้ว่าไอ้สมองมันกุ้งแปลว่าอะไร
ฮะ
เป็นสมองที่ไม่มีไม่มีสมอง ไม่มีสมองสมองมันกุ้งนะใครก็สงสัยนะ
เออได้เจอคำบัฟใหม่ใน
ตอนนู้นพี่ต้อมนะคะ
จีที เอ ละ
พี่ต้อมพี่แชมป์นะคะแล้วก็บรรดาโซโซ
จริงหัวมันเป็น
ของเรา
ที่ด้วยนะ
นะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็รอพี่เดี่ยวอยู่นะคะพี่แกตื่นสายนะคะนัดเราเก้าโมงตอนนี้ก็เก้าโมงไม่มีอยู่จริงนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็จะมานั่งนั่งชมวิวชิลๆดื่มด่ำบรรยากาศนะคะลมพัดหน้าซึม ซึมซึม
เออใช่โมบาย
ถ้ากลับไปแล้วแบบทุกคนสังเกตว่าทำไมพี่ต้นข้าวดูแบบค้ำลงอะไรอย่างนี้ไม่ต้องสงสัยนะคะ
อันใหม่ เอาไม่ไหวแล้วว่ะ
ก็ตามนี้แหละค่ะทุกคนค่ะตอนนี้อยู่ที่หาดนวลนะคะ หาดนวลเฉยๆนะคะ ก็ทานข้าวก่อนแล้วก็ทานอะไรชิวๆนั่งทำคลิปกันสนุกสนานแล้วก็ค่อยเดินทางกลับนะคะ
ไม่อันนี้มันโมบายโมบายมันมีหลายค่าย
ทุกคนเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศหาดนี้กันนะคะสวยมากค่ะทุกคน
กูเลิกรอเหี้ยอะไร สัตว์
เอาว่านี่มันสุกแล้วอ่ะ นี่คือแบบสุกนะคะทุกคนเดี๋ยวกินให้ดู ดูน้ำจิ้มค่ะทุกคน นี่ แซ่บมาก
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันนะผมเกมใบ้คำใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราจะแบ่งทีมเป็นสองทีมนะครับผม
โอ้ได้ออกโอ้ได้ออกโอ้ได้ออก
ไม่มีไม่มีใครยอมเลย
เอาบอกยังไงวะ
ก็ใครแพ้ออกไง
โอเคสอง
กูย้ำเลยดำย้ำโอ้ยไม่ต้องแข่งก็รู้แล้วมั้งว่าใครชนะ
คือทีมนู้นเขาไม่ได้ใช้สติปัญญา
ดูจากสรีระการใบ้แต่ละคน
แน่นอนแล้วกิน
กินกินขาดกินขาด
ไม่ได้กินวิบาก
ไหนไหนลองลองสาธิตคำว่าผีเสื้อสิพี่ต้อมจัดไป
ผีเสื้อ
ลองไปลองไป
ช่างมัน ทีมช่างมันเว้ย
โอเคนี่จะเป็นคำใบ้ของเรานะคะ
โอเค
นี่เลย
โอเค
โอ้โห เริ่มเลยค่ะ
ไม่ต้องดีฟ้า
โอเคโอเคโอเคเอาเดี๋ยว
ไม่อยากดูดิว่า อ่าได้ได้
ไม่ให้ดูไม่ให้ดู
โอเคสบายมากสบายมาก
ผมก็เลย
ชนะ
ขออีกทีนึงได้ไหม
ไม่ได้แล้วหมดเวลาแล้วจะมาอีกทีนึงอะไรอ่ะขอมาทีเดียว
สี่ สาม
ตอบพร้อมกันนะ
สองหนึ่ง
ปลาดาว ถูกป่ะ ถูกป่ะ ไม่ต้องจ่ายค่าอาหารเว้ย
อะไรมาน้ำอะไรมาน้ำ
ไม่ต้องจ่ายค่าอาหารเว้ย เลี้ยงพวกกูซะ
ดาวไงดาวเหมือนกัน
บอกไปบอกไปว่าเราใบว่าอะไรดาวอ่ะ
ดาว
ที่เขาไปเขาทำแบบนี้เว้ยนี่แล้วก็บนฟ้า
ไอ้ไอ้ตรงอันแรกพอเข้าใจนะแต่ตรงเนี้ยไม่ไม่เข้าใจก็แรกคิดว่าหอยนางรมคิดว่าหอยนางรม
สามรอบไหมนะ
สามรอบเลยสามรอบเลย
ก็ได้ไม่มีปัญหาสามรอบ
มา
อันนี้จะเป็นคำต่อไปนะคะ นี่เลย
มาแล้ว คำแรกนะคำแรกก่อนนะ
คำคำแรกนะก็
คำที่สองเออ
อะไรวะ
ไป
โอเคน่าจะได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
เอาดิเพิ่ม ช้าว่ะช้าว่ะช้าว่ะ
ยังไงก็ถูก
ยังไงก็ถูกยังไงก็ถูก
มั่นใจมั่นใจ
ต้องตอบแล้วค่ะ
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาไอ้คนใบ้นี่ไม่ออกเลยจะใบ้อะไรอ่ะ
ตอบแล้ว
ห้าสี่ สาม สองหนึ่ง
นก
นกเขา
ผิดหมด
เลยฮะ
คำตอบคือนกยูงค่ะ
นี่คือตบยุง คนใบใบไงใบใบไง คนใบใบไง
นกยุง
ใบไง
ไอ้นี่มันไม่เข้าใจว่านกยูงชัวร์มันใบ้ให้กู
ไม่อย่างงี้ไอ้เหี้ยนี่เขาใบมาอย่างงี้
มันต้องถามคนแรก
เข้าใจว่าอะไรเข้าใจว่าอะไร
ที่เป็นนกกระจิบ
กูทายถูก
ตอนแรกนกเขานกเขาเลย นี่ไงอยู่บนเขาอยู่บนเขา
ปะแมตช์สุดท้าย
ตัดสิน
ถ้าถ้าฝั่งนี้ชนะก็เสมอหารกันหมดแต่ถ้าฝั่งนี้ยังตอบไม่ได้เราก็ชนะ
แล้วเราก็กินฟรีเลยกินฟรี
ต่อไปนะคะ
นะ
ข้าวข้าว อ่ะอ่ะอ่ะเข้าใจ เข้าใจแล้วสบาย มาแชมป์
อ่า เหี้ยเลยอันแรกก็รู้แล้ว กูเจออันนี้เข้าไป อ่ะพอนึกออกพอนึกออกมันน่าจะได้แหละเพื่อน
ขอคำแรก
คำแรกคำแรก คำที่สอง พอได้ไหมเพื่อนคำแรกคำแรกก่อนนะ
ได้นะพอได้นะ
คำแรกแบบ คำที่สอง เยอะอะไรเงี้ย คำแรกคำแรกคำที่สอง ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ว่ามึงได้ไหมเพื่อน
มาพอได้อยู่ผมมั่นใจรอบนี้ต้องถูกถ้าผิดกูอย่างน้อยก็ไม่ได้ใช้
มาเดี๋ยวพูดพร้อมกันนะห้า สี่สามสอง
แมงมุม
เสือโคร่ง
แมงมุม บอกแล้วว่าเสือโคร่งบอกแล้ว เราสื่อหนึ่งกัน
ไม่เป็นลูกเสือสองศูนย์ว่ะสองศูนย์ว่ะ
สองศูนย์นะคะ
ข้าวปีวันนั่ง
ไปสัมภาษณ์เขาหน่อยดีกว่าเขาไม่ได้สักคะแนนเลยอ่ะ ก็ก็ไม่รู้เท่าไหร่อะครับแต่ก็หกเจ็ดพันมีอะครับหารกันนะครับสี่คนนะครับ
โอ้จิ๊บจิ๊บ
โอ้โหจิ๊บจิ๊บ
จิ๊บ
โอเคครับทุกคนก็แพ้แล้วก็ต้องจ่ายตามที่สัญญาไว้ เป็นไงพวกมึง
อิ่มไงเฮีย แดกฟรีอ่ะเคยแดกฟรีป่ะ เคยแดกฟรีป่ะกูแดกฟรีอ่ะ
เดี๋ยวครั้งหน้ามีอีกแน่นอนครับเดี๋ยวครั้งหน้าต้องแก้มือตอบไปก่อนมือนี้ช่วยกันออกเด้อ ออกเด้อ
Two thousand years later.
ค่ะทุกคนตอนนี้นะเราก็มาถึงนั่งสปีดโบ๊ทมาจนถึงท่าเรือขากลับแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็ เที่ยวเสร็จแล้วนะคะสองวันหนึ่งคืนสนุกมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวมีคลิปให้ดูอีกแน่นอนนะคะรอบต่อไปจะไปที่ไหนต้องรอติดตามกันด้วยนะคะเจอกันนะคะเจอกันใน stream นะคะ ขึ้นลำเรือไปแล้ว
ขึ้นลงไหนดี
ธรรมดา ปกติครับขับปล่อยมือได้เลยนะ ธรรมดา เฮ้ยแชมป์สนใจเปล่า แชมป์สนใจเปล่า
เอาเลยพี่ ผมไม่อยากเป็นต้นเหตุ
มันเหมือนจะไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
มันดูออก